พืชไม่ได้ต้องการดินเลยด้วยซ้ำ พืชที่คุณเห็นเติบโตอยู่รอบตัวเรา มันไม่ได้ต้องการดินดีๆ อย่างที่หลายคนคิด สิ่งที่พืชต้องการจริง ๆ มันอยู่ข้างในดิน ลองนึกถึงการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิก ไม่มีดินเลย มีแต่น้ำใส ๆ กับสารอาหาร แต่ผักก็โตได้เหมือนกัน เพราะพืชไม่ได้ต้องการดิน แต่ต้องการระบบนิเวศที่ดินสร้างให้ ดินเป็นแค่บ้าน แต่สิ่งที่พืชต้องการคือสิ่งที่อยู่ในบ้าน อย่างน้ำ อากาศ สารอาหาร แสง และจุลินทรีย์ในดิน จุลินทรีย์พวกนี้คือแรงงานใต้ดินที่มองไม่เห็น มันย่อยซากพืชซากสัตว์ให้กลายเป็นอาหาร ตรึงไนโตรเจนจากอากาศให้พืชใช้ และสร้างสมดุลให้รากแข็งแรง ต่อให้เราใส่ปุ๋ย NPK ไปมากแค่ไหนก็ตาม ถ้าดินไม่มีชีวิต ไม่มีเชื้อรา ไม่มีจุลินทรีย์ ไม่มีน้ำ หรือแม้แต่อากาศในชั้นดิน ปุ๋ยพวกนั้นก็แทบไม่มีประโยชน์เลยครับ เพราะปุ๋ยจะกลายเป็นแค่สารเคมีเฉยๆ ถ้าไม่มีสิ่งมีชีวิตในดิน ช่วยเปลี่ยนให้พืชดูดได้ พูดง่ายๆ คือ ดินที่ตายแล้ว ต่อให้ใส่ของดีแค่ไหน มันก็ไม่ต่างจากการเทอาหารใส่พื้นคอนกรีต ในหนัง The Martian พระเอกถึงปลูกมันฝรั่งบนดาวอังคารได้ เพราะเขาเอาอึของคน ผสมลงในดินดาวอังคาร อึนี่แหละ คือแหล่งจุลินทรีย์ และอินทรียวัตถุจากโลก มันไปปลูกดินที่ตายแล้ว ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ผลลัพธ์คือ พืชงอกได้บนดาวที่ไม่มีชีวิตเลย พืชไม่ได้ต้องการดินดีๆ พืชต้องการชีวิตในดิน เมื่อมีจุลินทรีย์ มีน้ำ มีอากาศ มีแสง และสารอาหาร ต่อให้ไม่มีดิน พืชก็ยังเติบโตได้ ไม่ว่าจะอยู่บนโลกหรือบนดาวอังคาร